ปกติเวลาทำงานเนี่ยมีเพื่อนเยอะไหม เล่นโซเชียลหนักหรือเปล่า
นี่คุณวางแผนจะฆาตกรรมผมปะเนี่ย แต่ผมส่งบอกเพื่อนแล้วนะว่าผมอยู่กับคุณนะ
คุณอย่าเพ้อเจ้อนะ เมื่อไหร่จะต่อรองกับชีวิตตัวเองได้บ้างวะบีฟเองไม่ชอบเอง ผิดที่กูงี้ หมายถึงใคร
ช่างเถอะคุณ คนจ้างงาน
ใคร บริษัทไหน
ผมเพิ่งไปถ่ายแคตตาล็อกให้กับบริษัทไลบรารีมา
อ๋อ เทม
คุณรู้จักด้วยเหรอ คุณถามผมเยอะแล้ว ผมขอถามคุณบ้าง คุณชื่ออะไร ทำงานอะไร แล้วเรียกผมมาทำไมวันนี้ นี่ ตอบสักคำถามดิ
ผมชื่อก่อ โอเคนะ คุณผ่านสัมภาษณ์งานแล้ว ทิ้งคอนแทคเอาไว้ เดี๋ยววันไหนเริ่มงานเนี่ยจะติดต่อกลับไปอีกทีหนึ่ง
แล้ววันนี้อะ
กลับได้เลย
คุณเป็นคนที่มีเส้นอารมณ์ที่ทรงพลังมากนะ ถ้าคุณใช้อารมณ์นำในทุกๆเรื่องอะ ทุกอย่างออกมาดีแน่นอน